การหนึ่งค่ะไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลนะคะปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายเนี่ยเข้าไปงัดของในร้านชาแล้วร้านชานี้เป็นร้านชาของลูกของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะซึ่งเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกค่ะกวาดเงินทองไปเกลี้ยงลิ้นชักเลยตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งติดตามตัวคนที่ก่อเหตุอยู่นะคะ เนี่ยให้คุณผู้ชมดูวงจรปิดนะคะอยู่ในร้านที่เกิดเหตุจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายที่มุมขวาเนี่ยค่ะสวมแมสปิดบังใบหน้าสวมเสื้อแขนยาวแล้วมาทางประตูหลังร้านงัดเข้ามาพอมาถึงเนี่ยรื้อค้นลิ้นชักเก็บเงินกวาดเงินที่อยู่ในตู้เก็บเงินออกไปหมดนะคะก่อเหตุช่วงประมาณตี 3ที่ผ่านมาค่ะเป็นร้านขายน้ำริมถนนสายฉลุงละงูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลซึ่งผู้ดูแลร้านชื่อคุณณัฐริญญาบอกว่าก็มาเปิดร้านตอนเช้าตามปกติประมาณ 9 โมงค่ะปรากฏพบว่ากุญแจประตูด้านหลังเนี่ยถูกงัดตอนนั้นเนี่ยตกใจมากนะคะแล้วพอเปิดเข้าไปด้านในของในร้านเนี่ยกระจุยกระจายลิ้นชักเก็บเงินที่มีแบงค์ร้อยแบงค์20เงินเหรียญรวมๆแล้วประมาณ500 บาทเก็บเอาไว้จะทอนลูกค้าเนี่ยถูกกวาดไปเกลี้ยงเลยค่ะก็เลยไปแจ้งเจ้าของร้านแล้วก็แจ้งตำรวจสภ.ฉลุงให้มาตรวจสอบซึ่งร้านที่เกิดเหตุเป็นร้านของนายเขมรัตน์หลีเสนอายุ 26 ปีลูกชายของนายเอกรัตน์หลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะ
อืม
ร้านนี้เนี่ยเพิ่งจะเปิดมาได้เพียง2 เดือนเศษ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเปิดที่สตูลนะคะถูกงัดไปแบบนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ
ค่ะก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ยังดีที่เปิดมาได้2 เดือนเศษใช่ไหมคะแต่ว่าติดกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วนะคะ
ค่ะ